เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน มีใครอยู่ปะ พี่ไปกางเต็นท์ ครับผม ไปกางเต็นท์ขึ้นไปได้เลยไหมครับ ลงชื่อก่อน วันนี้มาเยอะไหมครับ
ประมาณ 60-70 คนนะครับ
อ๋อแต่ก็มีที่กางอยู่ใช่ไหมครับผม
เอาคนเดียวพอครับคนเดียว
นี่จะพาทุกคนไปยัง ดอยสอยดาวนะครับ คือ ผ่านด่านนี้ไป โอ้เต็นท์หักเลยนะครับ เส้นทางไปดอยสอยดาวนะครับตรงนี้ จากด่านที่2นะครับ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณ4 กิโลนะครับตรงนี้ ทางก็ไม่ยากมากนะครับเนี่ยครับเป็นทางขี่เรื่อยๆนะครับช่วงเข้ามาแรกๆแต่หลังๆอันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับอัปเดตเส้นทางไปด้วยกันเลยนะครับ อากาศเย็นมาก เส้นทางช่วงแรกๆเข้ามา ก็จะขี่มาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับพอมาได้สักพักก็จะเห็นหินลอยให้เห็นบ้างนะครับเป็นระยะนะครับ โอ้ ก็จะได้เห็นหินลอยเป็นระยะระยะนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีร่อง น้ำนะครับตัด มีร่องตัดผ่านนะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ อัปเดตเส้นทางไปด้วยกันนะครับ4 กิโลนะครับ ดอยสอยดาวนะครับตรงนี้จาก ตรงที่ป้ายอุทยานนะครับป้ายที่2นะครับไม่ใช่ป้ายแรกนะครับป้ายแรกอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นจุด กางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ว่าสวยงามนะครับ ดินก็จะเป็นแบบชื้นๆนะครับ ทางไม่ยากมากนะครับ automatic ยังพอมาได้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย แต่เดี๋ยวดูกันไปยาวๆนะครับ ช่วงนี้ประมาณโลหรือ2โลเนี่ยยังมาได้อยู่นะครับ ยังมี สันให้ รถพวกที่เตี้ยๆนะครับไต่ได้นะครับ Automatic ยังมาได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ แต่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีหินลอยเยอะไหมครับ โอ้ ยังมี หินลอยแต่ไม่เยอะนะครับ ยังพอวิ่งมาได้นะครับ มาได้ทุกรุ่นครับ จากที่ ดูแล้วก็คือ automatic ก็ยังมาได้นะครับ แต่ตอนขึ้น เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ แต่ตอนลงอ่ะ ลงมาได้นะครับ ตอนขึ้นอาจจะให้เพื่อนช่วยดันนะครับ นี่ครับ หน่วยจัดการต้นน้ำเขื่อนภูมิพลครับ ของจังหวัดตาก โอ้คันนี้เวฟปีศาจ นี่ครับ บางช่วงก็จะเป็นเนี้ยหินลอยนะครับ แต่ก็ไม่โหดมากครับ automatic มาได้ครับเวฟมาได้รถแม่บ้านมาได้หมดครับ แต่ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะครับเผื่อรถมันขึ้นเนินไม่ได้ครับขาลงอาจจะลงมาได้นะครับแต่ตอนขึ้น เผื่อรถแรงไม่พอนะครับแรงส่งไม่พอ โอ้ จบเลย เขากั้นไว้อ่ะ มาถูกทางมาไม่รู้เนี่ย มาก่อนเลย ใช่มาก่อน มาเลยมาได้ไหม เดี๋ยวก่อน เขาน่าจะกั้นวัวนะครับ โอ้โห ช่วงนี้หินลอยก้อนใหญ่มากเลย โอ้ โห ใช่ เจ้าหน้าที่ น่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่เขากั้นไว้นะครับไม่ให้วัว ออกนะประมาณนี้นะ เดียวพ่อพี่ ไอ้ขาว ของเราน่ะ ครับเดินทางกันต่อ ก็จะผ่านไม้กั้นสองด่านนะครับ น่าจะเป็นชาวบ้านเขากั้นไม่ให้ วัวหรือควายออกมานะครับ โอ้โหอากาศเย็นมากเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ น่าจะเป็น พีคสุดแล้วนะครับจากที่ขี่ผ่านมานะครับ ดันยาวเลย น่าจะเป็นจุดพีคสุดเลย โอ้ มีคนให้เล่นครับมีคนนิดหน่อยครับ เส้นทางน้ำไหลผ่านครับ คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะครับมาได้พักหนึ่งแล้ว โอ้ เย็นมากเลย เปิดหมวกกันน็อกไม่ได้นะครับเย็น อากาศ โอ้ยไทย4 กิโลไกลแท้ โอ้ช่วงนี้ครับ ยาวๆต่อเนื่องครับ มีหินลอย ยาวๆเลย ถ้ารถ automatic จะยากตรงนี้นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นหินลอยนะครับตรงเนี้ย หินลอยแบบขึ้นเนินต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งตามหลังผมมาครับ ต่อเนื่องนะครับเป็นเนินต่อเนื่องเลยนะครับ ฝนไม่ตกสบายครับแบบเนี้ย แต่ automatic เอาเรื่องครับ เพราะว่ารถเขามันต่ำนะครับ automatic ดอยสอยดาวนะครับ คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะ โอ้ เป็น4 กิโลที่ไกลมากเลยนะครับ ก่อนเลย ขี่ตอนเช้าๆก็ไม่มีฝุ่นนะครับเพราะว่า ถนนก็ยังชื้นๆอยู่นะครับ ดอยสอยดาว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปต่อหลังคาเมืองตากนะครับออกจากดอยสอยดาวนะครับ อัปเดตเส้นทาง ทั้งดอยสอยดาวแล้วก็ดอยสอยมาลัยเลยนะครับ โอ้ถึงแล้ว สวัสดีครับ โอ้เสียเอฟ โอ้ที่กลางเต็นท์กว้างมาก โอ้ยสุดยอดเลยพี่ สวัสดีครับ โอ้ automatic เขาขึ้นมาได้นะครับ โอ้ ที่หนองวัว อย่าไล่นะ โอ้ ที่กางเต็นท์เยอะแยะมากมายเลยครับ ยาวมากเลย โอ้ สวัสดีครับ ออกปกคลุมหมดเลยมองอะไรไม่เห็นแล้ว โอ้ ยอดครับ สวัสดีครับ โอ้มองทางลงไม่เห็นแล้ว งามแล้ว โอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง มาสอยเมื่อไรต้องเจอวัวครับ